สวัสดีครับท่านสมาชิก
โอ้
วันนี้วันที่
ท่าลิ้นเหล้าเลย
วันนี้วันที่ยี่สิบสองกันยาห้าเก้า
เนี่ย
เห็นในไลน์ในกลุ่มกำลังคุยเรื่องลิซ่าอยู่ นี่ครับเจ้าของเจ้าของลิซ่าที่เพาะลิซ่ามาให้นี่ เชิดครับ เชิด CP พระโขนงครับ อ่า กับกับเลขาส่วนตัวของเชิดครับเสียบู้ นกตัวไหนพันธุ์อะไรรู้หมด
ได้
เชิดยังไม่รู้เลยแต่เลขาบู้นี่รู้หมดครับ
เลขาพ่อ
อ่าตอนนี้ก็ได้ก็ฟังจากปากเชิดกันว่า เออลิซ่ามันเป็นเส้นอะไรเป็นเส้นเป็นเส้นแดงจากที่ไหน
เอ่อจากอเลนด็อก
ลิซ่าเนี่ยนะ
ครับ
มาจากกรม
อเลนด็อก
อเลนดองอ่า
ไม่ใช่ฟิลิปปินส์นะ
ต้น ไม่ใช่ฟิลิปปินส์นะ
ไม่ใช่
แล้วมันเป็นไอ้ อะไรนะ ลิซ่าเนี่ยมันเป็นลูกลูกของไอ้ไอ้ไอ้สามคิงนั่นป่ะน่าจะใช่นะ
สามสามคิงมันมี
เชิดก็มีอยู่อยู่สามตัวเรียกว่าสามคิงนี่
ใช่ หกศูนย์
หกศูนย์หก
เก้าหนึ่ง
ศูนย์ห้า
เออศูนย์ห้า
อ่า
ศูนย์ห้า
แก่มากแล้ว
ครับเชิดโบ้ กำลังจะไล่อยู่ เชิดก็มีนกอยู่สามตัวนะเรียกว่าสามคิงเป็นสีโกโก้หมดเลย
ศูนย์ห้ากับจิตไฟหรือเปล่า
ศูนย์ห้า
เอาพูดถึงตัวแรกก่อนตัวแรกคือศูนย์ห้าเนี่ย เสียบู้ที่นั่งคนเนี้ย อ่าเชิดให้เขายืม
เยิม
ยืมหรือว่าขอ
เยิม
แล้วคืนไหม
เกิน
อ่าแล้วไปแล้วไป นี่ครับเสียบู้เขายืมไปก็ได้ลูกพระราชทานสุรา
พระราชาสุรา
ครับ แล้วส่วนอ่า ต่อมา ของพี่นี่จะเป็นเอ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งใช่ไหม
อ่า
มีเก้าหนึ่งกับกับหกศูนย์
มันมีเก้าหนึ่ง
ลิซ่าน่าจะเป็นลูกหกหกหกศูนย์หรือหกอะไรอ่ะ ไอ้ไอ้เก้าศูนย์มันจะเป็นตาเหลือง
เชิดเชิดลงนึกให้ดีเลย
อ่าอ่า
ใช่ไหมไอ้ตาเหลืองไอ้ลูกมันยังไม่
พ่อพ่อลิซ่าตังเงินที่จำได้เชิดให้พี่ไป
จะจะเงินมันจะมีศูนย์ห้ากับ
ไอ้
ไม่ใช่ศูนย์ห้า
ไม่ใช่ไอ้คู่มันมีสามตัวมีตาเหลืองอ่ะไม่ใช่ไอ้ตาเหลืองอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นจำได้ละเชิดให้ไปตังเงิน พ่อมันพ่อลิซ่าตังเงิน เบอร์อะไร เก้าหนึ่งหรือว่าหกศูนย์
นั่นมันมีเก้าหนึ่ง
น่าจะเก้าหนึ่งกันแหละ
ศูนย์ห้า
มันเป็นสายตาแตกเขาอ่ะ
อ่า
เก้าหนึ่งเนี่ย
ไอ้มันไม่ใช่เอก
อ่าสายตาแตก
อ่า
มันไม่ใช่เก่งแค่ลิซ่านะ
ลิซ่าเนี่ยเป็นสายตาแตกตัวเก่ง
ต้นตระกูลน่ะต้นตระกูลโกโก้พี่ช่วยแข่งนะ
นะครับ อันนี้ใครที่ยังไม่รู้ว่าที่มาของไอ้ลิซ่าคืออะไร
ที่สามที่สี่หนองขายสามปีซ้อนนะนกตัว
มันมีสายเลือดอะไรบ้างลิซ่าเนี่ยเชิด
ลิซ่าก็มีเอสามสิบหก
เดียว นั่นแหละ
คัตชิตแล้วก็เจนเซ่นแดง
ที่สามที่สี่
อ่าแล้วไปเข้าไอ้ลูกหนึ่งสามแปดห้าบ้างไหมมีไหม
ใช่ใช่
ก็มีเมิร์คเข้ามาด้วย
เออมีเมิร์กมาด้วย
มีสามปีไงปีสุดท้ายเนี่ยเพียงนะ
มีสามสิบหก เจนเส้นแดง
ไม่มีใครมา
อ่า
แคททิส
เอาเงินเพียงไปกินเหล้า
แล้วก็
เอาจากหน่วยนกอ่ะ
อ่า
เขาบอกว่าเฮ้ยยังนกยังไม่เข้า
เมิร์ก
เมอร์
พรุ่งนี้นกกูก็มา
ครับ ส่วนไอ้ดำเล็กนี่ก็เป็นนกของเชิดอีกเหมือนกัน
พรุ่งนี้เช้าปั๊มแล้วก็กิน เนี่ยที่สี่
แถวที่หนึ่งขอนแก่นนะ
อ่าเป็นสายที่หนึ่งขอนแก่น
อ่าเป็น
ครับ
ที่สามที่สี่หนองคายสาม
คัตชิตสามหก
พ่อของไอ้ดำเล็กนี่เป็นลูกที่หนึ่งขอนแก่น แล้วก็คู่ไข่ของไอ้เจ้าดำเล็กหนึ่งก็ที่หนึ่งเขตขอนแก่น
ที่เฮีย เราไปไปมองตรง
ครับ ที่ผมได้มานี่คือ นกตัวนี้เป็นนกของเชิดเชิดให้มา
อยาก ได้ของคนอื่นอะไปอื้ออะ
แล้วก็พี่ประสิทธิ์เอาไปเข้ากับ
อะไม่ได้
แวนมาลอยลูกนอกหรือนกนอกอะไรก็ไม่รู้นะ
อย่าพูดอย่าพูดอย่าให้กระตุ้นเลย
ออกมาเป็นดำเล็ก
อะไม่ได้
ดำเล็กน่าจะเป็นลูกนอกไหม ดำเล็กนี่ลูกนอกจำได้ว่าพี่ประสิทธิ์เอาไอ้ เอาไอ้ไอ้ไอ้แปดสองเนี่ย ไปเข้ากับนกนอกจำได้ ออก ส่งไปพัทยาได้ถ้วยที่สามพัทยา นี่คือดำเล็กนี่ลูกนอก
เราประวัติเออ
ไอ้ลูกที่หนึ่งขอนแก่นน่ะที่ที่ที่พี่นันได้ไปน่ะผมเป็นคนจับใส่ในรถเองวันนั้นน่ะมาด้วยกัน
อ่า
ปลาม่วง
เดี๋ยวติดคุกด้วยกันแล้วดิฮะ
ยี่สิบปีแล้วมันหมดอายุความแล้ว
นี
โอ้
่
หัวหมอหัวหมอ
คนใหม่เลยเออ
ครับ นี่พูดตรงๆเลยผมกับบู้ที่ได้นกกับเชิดไปนี่ไม่เคยไม่เคยซื้อนกกันเลย เออมีเนี่ยมานั่งกินข้าวกันอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือประวัติส่วนตัวเชิดที่พูดกล้าพูดเลยกล้าสาบานเลยว่าผมเชิดไม่เคยขายนกผม นะครับ มีอะไรพี่นัน
เอกทำไม
อยากได้อะไรพี่นันก็บอกกันให้ได้ก็ให้ไปเพราะว่า
พี่เชิด ทำไมไม่ไปทำงาน
เสียสั่งไว้แล้วว่ามีนกดีๆก็ให้แบ่งให้ผู้กองเขาไปเล่น
ทำไมไม่ไปหาหมอผมไม่มีตังค์
ผมจำคำนั้นได้แม่น
ไปสองพัน แล้วไม่ได้ขอนกเลยนะ
เชิดไม่เคยขายนกผมเลยครับบาทเดียวก็ไม่เคย
กลับมาทำงานแวะมา
มีแต่ให้ให้พี่นันอย่างเดียวเพาะมาให้บ้างอะไรบ้าง
ผมไม่ได้ซื้ออะไรมา
ไม่เคยเอาไข่มาให้ด้วยเพาะต้องเพาะเป็นตัว
ตังค์พี่เชิด ชอบอะไรก็ให้เด็กไปซื้อ
ตามนโยบายของท่านประธาน ถ้าจะให้นกใครอย่า
ที่จริงไอ้ผมจะโอ้
อย่าเอาไข่ให้เขาไป
อยู่มาห้าปี
ให้เพาะเป็นตัวไปเลยใช่ไหม
ไม่เคยไป
ท่านประธานพูดอย่างนั้น
มีคนอยากอยากให้แกให้แก
ครับ ก็ หลายวันหลายปีไม่ได้เจอก็มานั่งลุยกันถึงที่สักที
พอ อยู่เงี้ย บอกพ่อขายนกสี่ห้าพ่อ
เมื่อก่อนอยู่พระโขนงว่าอยู่บ้านเชิดทุกวันกินข้าวกันทุกเย็น
แต่ นี่อะแก
ครับ
ผมเลย
อันนี้ใครที่ไม่รู้จักว่า
ดำเนินดำเนินตามแนวแล้ว
แวนวันลอยสามหกเจนเส้นแดง มาจากไหนนี่แหละครับ
นี่คนที่ซีกัน
เจ้าของตัวจริงเลยครับเชิด
ไปคิด
เชิดซีพี
โทรหาเซบู
เป็นคนที่มีบุญคุณกับนกคุณเสียตั้งแต่แรกครับ
คือเล่าให้ฟัง
ทุกวันนี้ที่มีนกดีๆได้ก็เพราะเชิดกับพี่ประสิทธิ์ครับ
มัน ว่า เพื่อนพี่อะไรสนิทกัน
มีอะไรจะโม้อีกไหมสิบู
ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวโม้แล้วความลับจะรั่วไหลเยอะ
เดี๋ยวคนจะรู้นะ ต่อไปอ๋อนกไหนต้องไปหากรงเซบู
เออ เออไม่นั้นต้องมาหาหาผมผมเป็นตัวแทนตัว
พี่นันเนี่ย
เลยค่ะ
พี่นันเนี่ยเชิดเชิดให้นกไปประมาณ
เลขาส่วนตัว
สิบกว่าตัวพี่เสบูนี่ประมาณเจ็ดสิบกว่าตัว
เป็นร้อย
ร้อยอ่ะ
เป็นร้อย
เฮ้ยถ้าชอบยืมก่อน
ไม่ว่า
ให้ไม่ให้เรายืมก่อน
ไม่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 หวงไหม
อ๋อรอรอตอนที่พี่นันไม่อยู่ไปต่างจังหวัดแอบไปเลือกเองเลยใช่ไหม
ไม่หวงไหมไม่หวงเยอะไหม
โอ้ไหม แต่ยังไม่ทันพูดเลยแสดงว่าไม่ห่วงนะ
นี่ครับนู่นเหมือนกัน ไม่เคยซื้อนกเชิดไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่เรามากินข้าวมีอะไรมาคุยกัน มีอะไรเรา
สามสิบห้าปีแล้วเลยแล้วด้วยมั่ง
อ่า ครับ
เลยแล้ว
ถ้าใครบอกว่าเชิดขายนกนี่นี่เอามาเอาขวานมาฟันปากได้เลยไอ้แต่ปากเสีย นะครับ โอเคโอเคอ่าก่อนจะจบนี่ก็ลูกเขยเชิดครับ
คนต่อไปครับ
อ่า ลูกเขยลูกเขยเชิด
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับ
ก็เหมือนบุลเลอร์ไงกินโกโก้เสร็จแล้วไม่ไม่ให้ตังค์ไม่ว่าปีหน้ายังขอพี่ช่วยอีกรอบ
เก่งพี่ปอบอกเปี้ย
โอเค